พะแพ่ม พะแพ่ม Good morning everybody สวัสดีครับทุกคนน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองย้ำนะจ๊ะสองนะจ๊ะ กลับมารายงานตัวแล้วครับผม หลังจากที่หายไปจันทร์อังคารพุธสามวันจ้ะ เออ อ่ะ กลับมาพร้อมกับนี่เลยครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ เว็บนี้ที่น้าอ้วนเชื่อใจมั่นใจและน้าก็เล่นอยู่ที่เว็บนี้นะจ๊ะ ทักไปได้เลยสำหรับคนที่สนใจมาเล่นเว็บเดียวกับน้านะจ๊ะ แอท ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะ เสียงรอไหมจ๊ะ น่าจะรออยู่พอสมควรนะจ๊ะ อ้าว ไม่รู้จะรอไปทำไมเสียงปะโถเอ้ย เอามา เข้ามาสู่ Fishing God นะครับ อ่า น้าก็จะเล่น Fishing God อยู่ที่ช่องนี้นะครับ น้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะครับผม วันนี้น้าก็เข้ามาด้วยทุน เจ็ดร้อย นะครับ มาดูกันว่าเช้านี้จะเป็นยังไง จะเป็นเช้าที่สดใสหรือเปล่ากรอน ไม่ใช่กรอน ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ตั้งกระสุนไว้เลย เจ็ดร้อย มีกระสุนพันนัด ก็เท่ากับต้องเล่นที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะจ๊ะ ก็คือนัดละ เจ็ดสิบ สตางค์ ซึ่งก็โอเคถือว่าเหมาะสมเหมาะสมอยู่นะครับผม มาเริ่มจะเป็นอย่างไรมาดูกันในวันนี้เช้านี้จะไหวไหมจ๊ะ เออ เมื่อคืนนาเล่น Fishing War นะ ผลนาว่าไอเทมมันแตกยากเหลือเกิน แต่บอสยังแตกง่ายอยู่นะของ Fishing War นะ ไม่รู้อันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เออ เพิ่งจะ maintenance เมื่อวานด้วยใช่ไหม เออ ไม่รู้วันนี้จะเป็นยังไงไหนมาลองซิ ไหนไอเทมมายังไอเทม ไอเทมแรกวันนี้จะได้เป็นอะไรครับ โอ้โห ได้เป็นแมงกะพรุนครับผม บอกแล้วนะนี่ถูกกับแมงกะพรุนนะสำหรับ Fishing God เนี่ย โอ้โห ทองเต็มจอ ทองเต็มจอ ได้มา สามสิบแปด เจ็ดห้าสามห้า โอ้โห ห้าสิบห้า
Golden Fortune Bag.
มา อันนี้แหละ
Enjoy this bag of gold from the god of prosperity.
เจ็ด สิบเยี่ยมโอ้ย เกือบเยอะสุดอะ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย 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 ไม่เลวร้าย ไม่เลวร้ายทุกคน นะ มังกรทองได้หรือเปล่า ไม่ได้ก็ไปตัวอื่นนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า อย่างที่บอกนะจ๊ะ ว่าไอเทมมันมาเยอะแยะมากมายในทีเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น เออ มาปูสวาน เหลง เหลงหมุนไปเลย ปลากำลังมาปล่อยรถ ปล่อยรถ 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 เป็นไง เป็นไงพี่น้อง โอ้โห เป็นไงล่ะ ได้มาเยอะอยู่
You can become a king now.
เออ ไอเทมเนี่ยครับ
All the wealth in the ocean belongs to you.
คือ คือ เกม Fishing God นะทุก คน อย่างที่น้าบอกทุกครั้งนะครับ คือไอเทมมันมาพร้อมกันในหน้าจอเยอะมาก เพราะนั้นตั้งใจ ตั้งสมาธิดีๆ จ้องมองเป้าดีๆนะครับ มันมีออกมาพร้อมๆกันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย พร้อมกันบางทีมันมา หกเจ็ด item อ่ะทุกคน เออ ไม่รู้จะยิงอะไรดีเลย เพราะฉะนั้นวิธีการยิงที่น้าแนะนำนะครับ คือยิงปั๊บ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 ไม่ไม่แตกย้าย ไม่แตกย้าย ไม่แตกย้าย ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ วน loop ไปเรื่อยๆให้เหมือนเก้าอี้ดนตรีอ่ะ ย้ายไปย้ายไปย้ายไปตัวไหนแตกก็เปลี่ยนตัวตัวไหนแตกก็เปลี่ยนตัว ดูเพื่อนเพื่อนยิงตัวไหนยังไม่แตกเราไปซ้ำนะครับ เออ อย่างเงี้ยวิธีการเล่นนะจ๊ะ สังเกตดูวิธีการเล่นของน้าก็ได้ครับ เนี่ยน้าจะไม่อยู่กับที่โอ้โหเนี่ยน้าจะแบบขยับไปเรื่อยๆนะเห็นไหมเมื่อกี้น้ายิงได้กี่ตัว
All the wealth of the ocean belongs to you.
มังกรทองก็ได้ ราชามังกรก็ได้ ได้ปูมอีกตัวเห็นไหมสามตัวนะ ช่วงเดียวปั๊บปั๊บปั๊บเลย ต้องเร็วหน่อยนะครับนะน้าแนะนำว่าเล่นอันนี้ต้องเล่น Fishing God ต้องเร็วหน่อยนะครับ เออ ไม่รู้คนที่เล่นมือถือเป็นยังไงนะเออ เอางี้ครับ ใครที่เล่นมือถือเด้อ มาบอกน้าหน่อยนะว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ เออ น้าเล่นในคอมพิวเตอร์ก็เลย ก็เลยมันจอมันใหญ่ก็เลยเอออาจจะดูง่ายดูเป้าง่าย แต่ไม่รู้คนเล่นมือถืออ่ะจอเล็กๆเป็นยังไงอะนะ เออ นั่นแหละ ก็ก็ลองลองดูนะจ๊ะ ลองดูมา มาช่วยคอมเมนต์ให้น้าฟังหน่อยว่าถ้าเล่นบนมือถือจะเป็นยังไงนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูน้าแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้น้าด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้น้านะครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะอ่ะมาถึงระหว่างพักเบรกตรงนี้เปลี่ยนน้ำขออนุญาตโปรโมทประชาสัมพันธ์นะครับ โปรโมชั่นนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะ รีบไปเปิดสมาชิกเลยด่วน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 ตอนนี้มีโปรโมชั่นโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงท่านฝาก สามร้อย นะ รับไปเลยโบนัสอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมเป็นได้ทุน สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะ เออ สมาชิกใหม่จ๊ะ มาเลยนี่โปรสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่าของ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ ไม่ต้องน้อยใจนะจ๊ะ ไม่ต้องน้อยใจ เตรียมรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับวันที่สี่ธันวานี้นะ วันที่สี่ธันวา วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบหกนะ อีกไม่กี่วันละ วันที่สี่ธันวานะครับ วันที่สี่ธันวา โปรนะจ๊ะ โปร ฝากแรกของวันที่สี่ธันวา ฝากเพียงแค่สิบบาทนะครับ รับโบนัสไปเลยสิบเท่า ก็คืออีกร้อยหนึ่งนะครับ นั่นหมายความว่าก็จะได้เครดิตรวมเท่ากับหนึ่งร้อยสิบบาทนะ เออ สมาชิก ที เอส เก้าหนึ่ง วัดทุกคนเห็นไหมมันเจ๋งขนาดนี้ไม่มีใครให้อย่างนี้หรอกครับ นี่แหละเฉพาะสิทธิเฉพาะสมาชิก ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวเท่านั้นนะจ๊ะ เตรียมตัวเลย รอเลยนะครับ วันที่สี่ธันวานะจ๊ะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็ไปสมัครกันเลยครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวจ้ะ อ้าว มากลับมาสู่เกมครับ ยิงไป เออ นี่เป็นไง แตก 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 อ่ะย้ายไปย้ายไปไม่เป็นไร ย้ายย้ายไปมังกรทองมาอัดมังกรทองไม่แตกใช่ไหมย้ายไปตัวอื่น อ่ะย้ายไปถุงกลับมามังกรไปปลาเออปลานี่ไปปลาทองมังกรทองแตกแล้วเยี่ยม รับเสด็จส่งเสด็จ อ่ะหมดอ่ะมาเอานี่ก็ได้ เออแมงกะพรุนมาแล้วจ้า มังกรทองก็มาแล้วจ้าเตรียมจ้า อันนี้แตกเสร็จตามมังกรทองเลยจ้า อ่าแตกไปซะก่อน อ่า ไอปลาทองนี่ก็ได้แมงกะพรุนอีกอ่าปลาทอง ไม่รู้มันคือปลาอะไรปลาบู่หรือเปล่า อ่าเพื่อนได้ไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวอื่นก่อน เอามา มังกรทองมาเตรียมตัว เออเป็นไงอัดปลาวาฬก่อนรับเสด็จก่อนก็ได้
Ocean belongs to you. You win. I'll go.
เออรับเสด็จรับเสด็จมาแล้วมังกรทองอัด เออปลาวาฬทองมาเปลี่ยนเป็นมังกรทอง กลับมารับเสด็จก็โอ้โหเอ้าหกแปดแปดจบเลยเยี่ยมโอ้โหคูณ คูณหกแปดแปดเท่ากับเข้ามาเจ็ดร้อยครับออกที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กำไรมาเจ็ดร้อยสิบสี่บาท กำไรทะลุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครับวันนี้อ้าวโอเคเยี่ยมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะจ๊ะสำหรับเช้านี้อย่าลืมนะครับตอนนี้มีโปรนะครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวเขามีโปรนะจ๊ะโปรซ้อนโปรเลยนะจ๊ะสำหรับทั้งสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่านะครับถ้าใครยังไม่เป็นสมาชิกก็ทักไปเลยนะจ๊ะ แอท ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะ อ่ะวันนี้นะก็ไปก่อนนะครับ